สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดี FC เบิดทุกคน <laughs> บอสป้าเปื่อยหมด บ้านป้าลีมีงานพี่น้อง เอ้า อันนี้ไปส่งให้แน่นี่ ผู้แล่นเข้าไปแล้ว เอาแพงมานำหลังพี่น้อง ผู้คนละยืนเฮ็ดสับลาบสับลีอยู่ถามเพราะว่าแล้วแล้วว่าซะ งานจบแล้วว่าซั่น สาวแพงแต่งโตสิมาเลย ผู้นั้นมาซื้อนั่น ผู้นี้มาซื้อนี่ ลบเข้าลบออกแล้วจบบ่ทันบาดนี่ ผู้จนเลิกเมือเบิดแหละ ผู้ไผก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์เบิดแหละ
เอาเลย โทษเนาะ มึงบ่ได้อนามัยเลย น้ำบ่ทันละ
ป้าเมามากะหลักมากห้องหมู่
อ่ะ ปาลี ติดปาลี มาแต่บุญบ่ สบายดี มาฮอดบ่ทัน บ่ทันผูก สำได้ถ้าผูกพร้อมกัน
อาลีบ่ ป้าเมากับบ่ทัน
โอ้ย มาโลด พี่น้องกินข้าวแซวๆ อยู่
มาฮอดบ่ทัน
ตั้งผูกแต่เช้าอีหลียังวะ
แม่น
อุ้ย จะไป
อุ้ย ข้าวเมือเกี่ยวข้าวบ่เนาะ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไผผูกแขนเบิดแล้ว
บ้านป้าลีมีงานพี่น้อง งานหยังน้อสิวะ งานผูกแขนน้องชายเพิ่นเนาะพี่น้อง
แขนเบิดแล้วบ่
ทางในน่ะพากันเฮ็ดหยังก่อ ยัวเยียยัวเยียอยู่ เออ ยัวเยียยัวเยียอยู่
หมายเมียนผ้าขาวแล้วเฮ้ย
ป้า เคยได้มาบ่มีทัน งานหยังก็บ่มีทัน ฮะ
แขนผูกแขนให้
โอ้ย บอส
สบายดี
เพิ่น
เด้อ มาแม่เจ้าเอิ้นเจ้าควรมาให้เต้ามา
เพิ่นมักเท่าได้ผายผูกแขนนะ
มาเลยลูก นกเอาลูกหลานจักความมาแล้วเด้ แขนใส่โลดนี่นะ เจ้าจักความ เออ
มาให้ผูกแขนให้
มาให้ผูกแขน
ผูกให้ ผูกให้
มาแล้วก็ได้แขนเลย
เอา เอ้ย อิดก็มาบ่ทันคือกัน
เนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบักหล่าเด้อ โดย เจ้าใหญ่เป็นลูก
ทูซะลูก ทูเอาซะ
สูง เอากินซะ ป้าเอาให้เพิ่นเด้อนะเด้อ
กิน เออ กินว่ะ เออ ทูเอาซะลูก กิน
เดี๋ยวนี้เสียงจำปูง อย่าเพิ่งไปตีเคาะหัวไปลูกใหญ่
โอ้ เนาะ จะแม่นเพิ่นฮู้จัก
มีแต่เทศน์นะโมตัสสะได้ตื่นมานะ นี่แหละนี่
นี่แหละเพิ่นสิได้บวช
ตื่นมาค่ำมานะโมตัสสะโลด
เพิ่นสิได้บวชได้บ่นะโมตัสสะได้ขวัญเพิ่นมาเกิดแล้ว
โชคให้มาเด้อ
บ่เห็น
แม่นให้มีแต่โชคแต่ลาภสาธุ
ให้ไปเหลืองลุ่มหุ่น
เออแนวใดมันบ่ดีไปโลดแนวมันบ่ดีแนวมันดีกลับเข้ามา
มาเลย
ไปทุกสิ่งทุกอย่างได้บาทนี่หาเงินหาทำได้ไหนได้
ก็หายไป
สมความคิดความหา
กลายเป็นต่อไปวันเดือน ขอจะเห็นคือจะบอกที่นี้เขาจะไกลไปที่เก่า
ไม่คู่มือนี่คู่มือนี่เอ้ยอิดงามแล้วเนาะคู่มือนี่เนาะเออ เออได้เวลาแต่งตัวแล้วเราเออ ตะกี้ยากลูก
เสามอง
ยากลูกแล้วจนอะไรเนาะป้า
เอามานะ
ป้า ยากลูกแล้วจนมันยืดมันยีดจนเนาะจะบ่มีเวลาแต่งตนแต่งตัว
เสามันศูนย์ตะกี้นะ
เออ
อ้าวสาวแพงผูกเจ้า
แรงมือเนาะ
สาวแพงเขาผูก ผูกแขนให้น้องชายปาลี
เอา เสียงลงมาได้บาท
อ้าวนึกว่าซ่าแต่เฮามันยังมีผู้ซ่าอยู่เต
ก่อนจะปลอดไปเห็นแต่อยากบายมากินข้าวเขาแม่เจ้าใบป่ามากินข้าวแดงง่าแม่เจ้าปันอ้อยแม่เจ้าเอิญเจ้าจ้อยควนหลาให้เต้ามามาเด้อมาอยู่งานอยู่เต้ามา บ่ให้ไปเล่นไปเที่ยว บ่ให้ไปเที่ยวมา บ่ให้ไปกินข้าวน้ำพีให้
<laughs>
อยู่ดีมีแห้ง
อันน้องเมื่อกี้นี่ชิมต้องบอกไม่เลยนี่
แบนมือเจ้าได้แก้ว โทษให้อย่ามาพาน
อยู่แขก
เนียดกันไล่กันหายไป
สาธุ
กินดีบ่บอกป้าแม่ป้าก่อนให้อยากนะ แม่ก่อน
เบิ่งดูโพดเบิ่งดูโอ้ย จนบ่นุ่งฮอดส่งผ้ามาหาปาลี
เงินเฮาฝากให้เมียน้อยคนเมียน้อย ไปใส่หมวกบ่เอานะ
ถ้าไปแข่งขันเขาเว้าแบบเอาได้
มากับผู้ เฮามาซ้ำเอาน้ำหลังเฮา
ยังอยู่ยังอยู่ เมื่อดงคนเจ้าลงบ้านเสือต่ำรุดต้องคนเมื่อยเสือตก คนเจ้า คนที่มาเนี่ยเอิญคนแข่งเจ้า
มาหน่อยเบิ่ง มาหน่อย เอา คนแน่มันคือคุณเอื้อลำทองมาหึงประแดนน่ะ วะ มาได้จักมือแล้ว
มาส่งเด็กน้อย
โอ้ย ลูกอยากข่าวนี่เขา
เออ ไปนั่ง
บ่ เพิ่นกินแล้ว เพิ่นเผาพาข้าว
ไอ้
เอ้า อีหยัง ไปเอาติบข้าวเอาไปเฮ็ดหยัง
โตะกี้นั้นบ่มีผู้ใดไปส่งขนมเบงให้
หน โหน เอาให้ป้าลูก เอาให้ป้า ป้าสิเอาเมือบ่จักติบข้าวนะ
บ่มี บ่มีหยัง ได้ผูกคอต่อแขนนี่นะ หลานพ่อบักนี่เอามานี่
อ่ะ เบิ่งกับข้าวมีหยังแน่ เบิ่ง เบิ่ง มีหมกปลาหยังอันนี้นะ ฮะ หมกปลาหยัง โอ้ หมกปลานิล เอาไว้ลูก เอาไว้ เอาไว้
บุญที่หันในบ้านในเมืองนี่ บุญแถว
แล้วก็หมกหน่อไม้พี่น้อง ยานี่จ้ำนี่ ข้าวบอสเพิ่น อันอยากกินเองนะ โอ้
แต่ว่าบ่ได้ว่าปฏิเสธว่าบ่ได้เอาเงินเอาคำ
น่ะ
เพิ่นก็บ่เอาคือกัน
เป็นแนวใดแหละ นั่น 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 เผ็ด
คือสมมุติว่าหยัง พ่อน่ะ
มันเผ็ด
เอาเมือแท้จริง เอาเมือแล้วไปเข้าห้องกลาง เอาเมือเข้าห้องกลาง เงินเนี่ยพ่อบ่ได้เอามาใส่พ่อบาทพ่อกีบ บุญแต่ละปางแต่ละวัด
เอาเมือ
บ่ายบ่บ่ายก็แม่น
เด้อ มาเด้อ
พี่น้อง บุกครัว บุกครัว ได้ยินว่าไก่ ไก่
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
บุกมา
เป็นแม่ครัวตัว
สาวพองกับสาวนางกำลังสิซั่วไก่ซะ ซั่วไวๆ เด้อ สิถ่ากิน
ซั่วให้เจ้าได้เด่นนะ สิเฮ็ดให้เจ้าแล้วเจ้ามาทีหลัง
โอ้ พิเศษ พิเศษเนาะ
พิเศษกว่าหมู่
ได้กินไก่
เขาได้กินแกงไก่ เจ้าได้กินซั่วไก่
เออ กินไก่คือกันเนาะ
แต่แกงมันบ่
อันนี้
ปานใดได้ บ่คือซั่วได้แซ่บกว่า
อุ่นหมกปลาเนี่ย ไปอุ่นหมก
ปลาเมาก็กินแล้วแล้วบ่
เออ ปลาเมามาแล้ว
อันแล้วไผก็กินแล้ว
พอดีผสมมาผ้าขาวเด้ ปลาเมา
ปลาเมามากับแม่น้องขวัญพอดี ผ้าขาวกำลังกินข้าว
อย่าคนแลกว่า หาว่ามันก้างมันยังคน
คนเองก็หมุ่นนะ
ย่านมันติดก้น
<laughs>
เอาบ่คนซะ แม่บอกบ่ให้คน
อุ่นซื่อๆ มันฮ้อน แต่คนมันแฮงหมุ่นแล้ว อุ่นปลาพี่น้อง
นั่งๆ พาพี่หมอมันมาอยู่นั่งอันนี้เอามาดู
ปลาน่ะคือมีแต่ก้างแท้
โอ้ย บ่ได้พอดีซะ ปลามันตัวนี้
โอ้ มางานจัดแต่เช้าแต่เสี่ยวอะไรพี่น้องเอ้ย
เองมาน่ะนั่นเขาเดียวหนึ่ง
บ่เฮ้ยเองก็สิทันอยู่เองกำลังแต่งตัวช่วงไอ้คันค่ำไปหะเด้ และลูกค้า มาซื้อนั่นซื้อนี่น้องบุ้มมันยากน้อง เลยบ่ได้มาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย กะยามาทีหลังก็บ่เป็นหยัง มาทีหลังก็ได้ผูกอยู่เนาะพี่น้อง
โทรศัพท์
พูนทางนี้ก็เปิดแล้ว
โทรศัพท์ตั้งโต๊ะหน่วยสีขาวว่ามา
สิลอง มาทางนอกซื้อตลาดวุ่นวันวุ่นวันพี่น้อง ตลาดน้อยส่งถึงที่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไผแลนด์นะ <laughs> โอ้ยอยู่ในสวนมันคือภูเขาเอามันแลนมาหยัง ปาลีแลนฮะผักแพรวพี่น้องผักแพรวผักแพรวอยู่ในสวนนี่น่ะ สัวไก่ใส่ผักแพรวพี่น้องมันยังแซ่บ สาว แพงก็สิขอจบคลิปกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสบายดี